การผ่าตัดยกมุมปากนะครับ ยกมุมปาก corner lift นะครับเนาะ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ แล้วก็สามารถทำร่วมกับปากกระจับได้ไหมนะครับเนาะ สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าเจศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็ คำถามประจำสัปดาห์นะครับ เช่นเคยนะครับ มากับความยากเสมอๆนะครับ member ของ DRK นี่ท่าทางจะไม่ธรรมดานะครับเนาะก็ ถามคำถามแต่ละคำถามนี่ น่าสนใจทั้งนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาในเรื่องของการผ่าตัดยกมุมปากนะครับ ยกมุมปาก corner lift นะครับเนาะ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ แล้วก็สามารถทำร่วมกับ ปากกระจับได้ไหมนะครับเนาะก็ขออนุญาต ตอบคำถามที่ สองก่อนก็แล้วกันว่าทำร่วมกันได้ไหมทำได้นะครับ ปากกระจับคือ ปากบางตรงกลางเป็นรูปกระจับนะครับเนาะสามารถทำร่วมกับ ยกมุมปากด้านข้างได้นะครับเนาะนี่คือตอบข้อที่สองก่อน ทีนี้มาดูอันแรกนะครับคำถามแรกคือการยกมุมปากเนี่ยมันมีข้อดีและข้อด้อยยังไงนะครับเนาะก็ขออนุญาตพาพวกเราไปชมภาพที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ภาพที่หนึ่งเนี่ยก็เป็น anatomy นะครับของกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆริมฝีปากนะครับ มัดที่ผมได้ให้ดูคือมัดสีเขียวข้างล่างนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะเราเรียกชื่อมันว่า depressor anguli oris นะครับ depressor แปลว่าดึงลง anguli แปลว่ามุมนะครับ oris แปลว่าปากก็คือกล้ามเนื้อที่ดึงมุมปากลง คิดง่ายๆดังนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ปากเรายิ้มขึ้น วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือว่าทำให้กล้ามเนื้อที่ดึงลงเนี่ยมันอ่อนแรงลง หลักการคือประมาณนี้นะครับ ก็ ลองมาดูขั้นตอนในการทำกันนะครับนะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ในรูปที่สองนะครับ รูปที่สองเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงเวลาเราวาดรูปนะครับ ทีนี้ประเด็นคือเราคงเข้าไม่ได้เข้าไปแก้กล้ามเนื้อมัดสีเขียวเมื่อกี้นี้อย่างเดียวนะครับ ในรูปที่สองเนี่ยจะแสดงให้เห็นถึง ผิวหนังบางส่วนของริมฝีปาก โดยเฉพาะมุมปากด้านบนเนี่ยที่อาจจะต้องตัดแต่งออกบ้างนิดหน่อยนะครับ ดังรูปที่สองเท่าที่เห็นนะครับเนาะนี่การตัดผิวหนังออกบางส่วนเนี้ยมันก็ยังไม่พอนะครับ ก็ไปดูรูปที่สามนะครับ รูปที่สามเนี่ยเราก็จะตามหา กล้ามเนื้อนะครับ หลังจากที่ตัดผิวหนังและเนื้อเยื่อบางส่วนออกจากริมฝีปากบนแล้วเนี่ย เราก็จะหาตามหากล้ามเนื้อมัดสีเขียวนะครับ คือ depressor anguli oris นะครับ ก็คือเลาะมาทางด้านล่างหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ไปดู รูปถัดไปคือรูปที่สี่นะครับ เราก็จะทำการ ตัดบางส่วนของกล้ามเนื้อดึงปากลงนะครับ ไม่ใช่ตัดทั้งหมดนะครับ ตัดแค่บางส่วนเพื่อทำให้มันอ่อนแรงลงนะครับ ให้คิดง่ายๆนะครับ ถ้าริมฝีปากเราเป็นคานเนาะ มีกล้ามเนื้อดึงขึ้นกับกล้ามเนื้อดึงลงนะครับ ถ้าเราทำให้ด้านล่างเนี่ยมันอ่อนแรงลงหน่อยนึงนะครับ หรือแรงดึงมันน้อยลงหน่อยเนี่ย มุมปากมันก็จะ กระดกขึ้นโดยปริยาย นะครับ เมื่อตัดแต่งกล้ามเนื้อ depressor anguli oris แล้วกล้ามเนื้อมัดสีเขียวนะครับ ออกไปบางส่วนแล้วเนี่ย มุมปากมันก็ยกขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บปิดแผล นะครับ แล้วรูปต่อไปคือรูปที่ห้า ก็จะเห็นว่าหลังผ่าตัดทันที ผลผ่าตัดเป็นยังไงนะครับเนาะ ก็ต้องเรียนให้ทราบดังนี้นะครับ การผ่าตัดยกมุมปากเนี่ย ที่จะบอกคือ สิ่งที่อาจจะเป็นที่นิยมหรือไม่นิยมอันนี้เราไม่ทราบนะครับ ก็อยากให้รู้ว่านะครับว่า ผลข้างเคียงของมันเนี่ยพอสมควรก็คือเรื่องของแผลนะครับ คือคนไข้เนี่ยมีแผลด้านนอกที่ค่อนข้างชัดนะครับงั้นสไลด์อันถัดไปคืออันที่หกเนี่ยจะเห็นผลข้างเคียงที่เจอ ที่เกิดขึ้นได้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับน้องก็จะเห็นเรียงเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่คนไข้บ่นอันดับหนึ่งคือเรื่องของแผล hypertrophic scar นะครับ ซึ่งเป็นแผลบริเวณมุมปาก ซึ่งคนไข้มักจะไม่ชอบเลยนะครับเนาะ ก็ ถ้าคิดจะทำก็ต้องคุยกับคุณหมอให้ให้รู้เรื่องนะครับ เรื่องบาดแผลว่าเรายอมรับได้แค่ไหนนะครับ ไม่นับเรื่องอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่สมมาตรนะครับ แล้วก็ปากกว้างขึ้นในในรายที่คนไข้ปากกว้างอยู่แล้วนะครับ นะครับ ถ้าไปทำยกมุมปากเนี่ยปากก็จะกว้างขึ้นอีกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง ยอมรับด้วยนะครับเนาะ ส่วนสไลด์อันถัดไปก็ให้เห็นนะครับว่า รูป before after เป็นอย่างไรนะครับ before ก็คือรูป A นะครับ ซ้ายบนนะครับ แล้วก็ หลังผ่าตัดก็คือ ขวาล่างนะครับ ก็คือตัว F นะครับเนาะ ก็รูปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดนี้ก็เอามาจาก วารสารทางด้านการแพทย์นะครับ คือในรูปที่แปดนี้นะครับ ซึ่งตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์พลาสติก เอ่อ Surgery นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มาให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ ก็เข้าใจว่าหลายๆท่านนะครับในเมืองไทยก็นิยมทำกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ในเว็บก็จะโชว์แต่ ผลลัพธ์ที่ดีนะครับเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โชว์เรื่องแผลเป็นว่าเป็นยังไงนะครับ อันเนี้ย ก็ตอบคำถามแรกนะครับว่าสามารถทำ ทำได้ไหม ข้อดีก็อย่างที่บอกนะครับ แต่ข้อด้อยคือว่ามันก็มีปัญหาเรื่องแผลเป็นนะครับ และที่ต้องทราบอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้เป็น irreversible เอ่อ procedure นะก็คือเป็นกระบวนการที่ย้อนกลับไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราทำให้มุมปากยกขึ้นแล้วเนี่ย การจะทำให้มันกลับมาห้อยลงต่ำเหมือนเดิมก็ไม่ง่ายนะครับเนาะ เพราะเนี่ยคิดอะไรแล้วก็ ถ้าจะทำก็ต้องคิดให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามันเป็น one way ticket คือการเดินทางทางเดียว ไม่สามารถกลับไปสู่จุดเดิมได้ นะครับเนาะงั้นรูปทั้งหมดนะครับสไลด์ทั้งหมดที่มาเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ดูนะครับ ก็มาจาก journal เล่มที่ว่านี้นะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยอย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับ DRK Channel ของพวกเรานะครับ แล้วก็จะ ผมเองนะครับ แล้วก็ทีมงานก็จะหาบทความดีๆนะครับ คำถามดีๆนะครับ มาตอบให้พวกเรา ได้ดูได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลังข้อมูลไว้อยู่บน YouTube Channel ในชื่อว่า DRK Channel นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ